เทโอฟิโม โลเปซเรียกหาการล้มแชมป์กับพิทบูล ครูซโดยล่าสุดนั้นเทโอฟิโม โลเปซแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวทของ WBO ได้ออกมาเปิดเผย หลังการชกชนะทางสตีฟแคคเกตไปได้ด้วยคะแนนเป็นเอกฉันท์โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่ามันช่างเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด วันนี้ไม่เกี่ยวกับทักษะ แต่เกี่ยวกับความตั้งใจและความแข็งแกร่งเทโอฟิโม โลเปซยังได้กล่าวอีกว่า ให้ตายเถอะ ผมพร้อมสำหรับครูซผมตื่นเต้น ตอนนี้ผมรู้วิธีเผชิญหน้ากับนักชกแบบนั้นดียิ่งมากขึ้นแล้ว ไม่มีใครจะสู้ได้เหมือนสตีฟแคคเกตมีนักสู้เพียงคนเดียว ที่จะต่อสู้เหมือนเขาอีกสักหน่อย แต่เขาก็ตัวเล็กกว่า นั่นก็คือพิทบูล ครูซนอกจากนั้นไม่มีนักมวยคนใด ต่อสู้แบบนั้นได้เลยเทโอฟิโม โลเปซกล่าวสำหรับรุ่นพิกัด 140 ปอนด์ในปัจจุบัน จะมีนักชกอยู่มากมาย เช่น เดวิน ฮานี่ ไอแซค ครูซ เลียม พาโล โฮเซ่ รามิเรส แจ็ค แคทเทอรัล เรจิส โปเกต อัลเบโต บูเอโร รวมไปถึงอดีตแชมป์โลกในรุ่น 140 ปอนด์อย่างจอร์จ เทเลอร์ ที่เคยเป็นแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวมาแล้วนั่นเอง